ในบางคนแตะกอน หาจับจองที่อยู่ ว่า แล้วแต่ความ เห็นความสำคัญของแต่ละคนแต่ละผู้นำที่มาเป็นชุมชน บ้านเฮาที่ว่าเราหาเนี่ยมันก็มีลำห้วยนิดๆน้อยๆก็บ่ถึงกับสิเป็นห้วยแต่ก็ยังพากันมาอยู่ มันก็ต้องอาศัยแหล่งน้ำคือยังหนองสิล่ะหนองสองแมวหนองคู่ ร่องนั้นเป็นร่องชลประทานอาจจะเป็นร่องน้ำเล็กน้อย <coughs> หาความห้วยมันไปโศกขี้หนู ความห้วยเก่า <coughs> คนแตะกอนอยู่น้ำมักจะอยู่น้ำ ลุ่มน้ำให้เป็นสมบูรณ์แท้ก็อยู่น้ำแม่น้ำห้วยน้องคลองบึงที่มีน้ำตลอดปีก็อันเสร็จ อาศัยปากท้อง เรื่องปากเรื่องท้องเป็นใหญ่คน ตามลุ่มน้ำมักจะมีบ้านมีเมืองมีผู้คนอยู่จังโคราชนี่ก็อยู่ ลำตะคองนี่นั่น พวก ชุมชนโคราชเก่าแก่น่ะอยู่ลำตะคอง จังอุดรสิก็ห้วยหมากแข้งนี่ มันอยู่ฝั่งห้วยฝั่งน้ำ แต่ภูมิก็มีลำน้ำมาจากหนองบัวแดง มาจากเขาพวกนั้นมาเป็นห้วย ต่อมาเสมอเป็นชุมชนใหญ่ยัง สร้างไปสร้างมาเลยสกัดกั้นทางน้ำทางห้วยเก่ามันเลยกลายเป็นน้ำท่วมปัญหาน้ำท่วมสุขาภิบาลแก้บ่ได้เทศบาลแก้บ่ไหว ผังเมืองมันบ่ได้เอื้อต่อการแก้ไข คนก็มายึดครองถือครอง กรุงเทพกรุงธนหมู่นี่ศรีอยุธยาหมู่นี่อยู่ตามลุ่มน้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยา อันนี้เป็นชุมชนใหญ่ว่าเป็นความเป็นใหญ่ใหญ่ออกไปแต่ย่อยลงมาก็คือหมู่บ้านที่ว่านี่ หมู่บ้านเฮา บ้านหนองพวงสิก็ที่แท้เริ่มต้นก็มาตั้งรกรากที่โคกหนองพวงนี่ ที่รุ่นเฮาเห็นร่องรอย ตั้งรกรากอาศัยหนองพวงเป็นสถานที่หาอยู่หากิน กระบวนเกวียน เกวียนงัวเกวียนมาเป็นหมู่เป็นหมู่พงเล่งพงเล่งพงเล่งมา มีทำนองเพลงทางอีสานนะคือว่าพวก ทำนองพิณทำนองเพลง นกไส้บินขวมธง เสียงหัวตั้งหวัดตั้งหัวตั้งเสียงคอล่อปุเล่ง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  เมื่อเป็นลำน้ำขับลำน้ำทั้ง ดนตรีพื้นเพทางอีสานมีโปงล่างห้องโปงล่างนี่มันเลียนแบบ เลียนแบบขบวนพ่อค้านายห้อยพ่อค้าเกวียน มันมีผู้นำมีตัวนำแขนคอล่อปุงเล่งปุงเล่งปุงเล่งไป ใส่ หล่อใส่เกวียนเกวียนแต่ก่อนก็มีประทุนเกวียนประทุนมีหลังคา เพราะการเดินทางไกล สัมภาระอยู่ในหันจักมีหยังแน่ล่ะ เครื่องอยู่เครื่องกินหาอยู่หากินไปตะล่อนตะล่อนหาที่ปังลกลาก ยังมาหมายเอาคนของพ่วงนี่เป็นที่อยู่ <coughs> คนรุ่นย้อนขึ้นไปร้อยกว่าปี ที่อพยพมาจากไสบ่รู้จักมาจากทางขอนแก่นมาจากทางร้อยเอ็ด แล้วกันมาทางลูกหลานทั้งโคกนี่เอาล่องลอยของเราเกิดขึ้นมาก็มาพ้อสร้างพระธรรมพ้อต้นโพธิ์ต้นม่วง ต้นม่วงยังเป็นระเบียบอยู่ตอนนั้น <coughs> เป็นทิวแถวเป็นระเบียบ มองนั่นคล้ายๆว่าเป็นวัด เป็นศาลา ก็บ่กว้างบ่ใหญ่ดอกมองที่มันเห็น แวดล้อมแวดข้างกับต้นโพธิ์สองสามต้นก็ต้นบกม่วงนี่บกม่วงอีหยังม่วงใหญ่ม่วงกะหล่อนจำบ่ได้ บ่ค่อยได้กินด้วยมัน เฒ่าแล้วตอนนั้น ก็ได้กินบกม่วงใหญ่ มีต้นทั้งติดไหพญาลุยนี่ ไหพญาลุยพญาเอก พญาเอกพญาลุยซาวไหก็ไปหัน ไปติดวัด หุ่นได้ไหตะกอนซาวกันไปตรงกันไปหุ่นไปติดวัดเฉียนแถวต้นโพธิ์ ที่นั่นออกไปหา ทางหาทางพญาจันญาณ ที่เขาตัดทางอยู่เสมอนี่ตัดเฉียดเข้าไปหาวัดนั่นนะนะเป็นร่องรอยของวัดนี่นั่นเห็นต้นโพธิ์เฉียดทางเข้าไปต้นโพธิ์ แต่เขาเป็นเด็กน้อยนะขึ้นไปทั้งโคก ไปหากินบักม่วงอยู่หม่องหันต้นม่วงต้นนั้นก็ได้จื้อได้อยู่ จื้อได้อารมณ์ของเด็กน้อย ขึ้นไปเลี้ยวหา หาบักม่วง บักม่วงมันเป็นบักม่วง หลงฤดูตอนนั้นที่จำได้เพราะว่า จำได้เพราะเป็นม่วงหลงฤดูมันบ่แม่นยาม แต่บังเอิญมันเห็น เด็กน้อยเลี้ยงควายมาเลี้ยงควายขึ้นไปเห็นแล้วมันก็ จูบใส่ละ ใบมันกับหน่วยมันก็สีคือกันโอ้ยเบิ่งยากหลายพอได้เห็นน่ะดีใจหลาย บ่ทันเข้าแกนดอก เบิ่งเปียกมันเบิ่งเนื้อมันเบิ่งสีสันมันจำติดตาอยู่ อืมว่าท่านเขาแกนหน่วยบักใหญ่หนึ่งโอ้ยแซ่บหลายสมบักใหญ่แต่ว่าแซ่บเพราะมันเป็นม่วงหลงฤดู นั่นน่ะจำได้ต้นมันก็จำได้ อยู่ติดกับไห่ ยังเฮ็ดขอนขาว ยามเช้าให้ตอนนั้น เช้าให้ สมให้สิปลูกปอ ได้เฮ็ด ขอนขาวมาแกง สอนก็บ่มีสดหาใบดังมาเฮ็ดสอน ใบดังมาเฮ็ดโถก สอนแซ่บหลาย ยังก็แซ่บกว่าเล็กน้อยเนาะ นั่นล่ะก็ถึงวัดเก่าร่องรอยของวัดแล้วก็มีบ้านก็อยู่ทั้งพี่จ่ายทั้งถังน้ำเฮาพี่บัดนี้หม่องพญาบุญดีพาเฮ็ดนี่ นี่เป็นบ้านคน โน่นเก่า เฮาขึ้นไปเลี้ยงควาย หม่องละละหันมันสิมีต้นมีอยู่เลาะถังน้ำทั้งนั้นทั้งต้นมีอยู่หัน เฮามาอยู่เฮายังได้เอามาเฮ็ด ซักผ้าอยู่ ยันมีต้นนั้นหอม สมบัติอายุมันแล้ว ต้องหันมากก็เป็น ก้นทางให้ไทยบ่ เบื้องกว้างมีต้นม่วงต้นนึงอยู่หันกับต้นสีดา สีดาพุ่มมันมีดอกสีดาขี้นก มักไปหากินไปพอลังเทียพอด้วย ก็ได้กิน หาแล่มหากินสีดาต้นนั้นอยู่หัน ต้นม่วงอยู่เดียวๆอยู่ทั้งเบื้องนั้นมีต้นม่วงต้นหนึ่ง จากนั้นมาก็ลงไปเลยไปหันแน่ก็คอยลงไปทั้งบ้านหนองพวงซ้ำไปหอดพอชนประทานบ้านหนองพวง นั่นแหละพื้นที่เก่าๆย้อนขึ้นไปเบิ่งหาสิบกว่าปีขึ้นหลังแถวนี้ อนุสติอารมณ์ของความจดจำ ว่านก็ไปลูบเบิ่งต้นข้อ มันก็ยืนมันก็บ่ตายมันก็ กระแด่งมาแต่พุ่นละ บ่ได้สมบูรณ์มาแต่เก่าต้นข้อต้นนี้อยู่แจหัว ทาง อ้อมขอกควายมาผาดใส่ต้นข้อต้นนี้ล่ะ เป็นโพนเอียงๆ ข้างต้นข้อเฮ็ดหัวห้าว ไป <coughs> ข้างกัน ที่หน้าตรงไปใส่ของสมสาอ้อมไปของสมสาต้นนั้น อ้อมขึ้นไปใส่ปลาเหย้าทั้งพุ่นอ้อมขึ้นไปให้ปลาเหย้าทั้งพุ่นลัดตรงขึ้นมา หาปลาเขียบอยู่หน้าทั้งหน้าเก่า ปักตัวไปตรงกันแท้ลงไปหา งานสั่ง นั่นแหละพักตัวขอกล้วย ตรงก็ไปหางานสั่ง จึงได้ไปเล่งเบิ่งเมื่อวานในงานสั่งงานสั่งใหญ่ งานสั่งใหญ่ติดสั่งใหญ่สิ ไต่ลงไปเป็นงานกกสะแบง คันแท้ใหญ่ๆปั่น ไปปั่นปีนั้นก็ได้ ปั่นคันแท้ใหม่ <coughs> ติดงานงานห่าง ใจไปหากกกระเดา งานกกกระเดาจดขึ้นมาหัน แสกไปจักน้อยก็ไปหาคันแท้น้อยๆตรงไปหากกขามงานห่าง เทิงไปก็เป็นงานกกเสียก ไปยังว่าเป็นกกสะแบงกกนั่นยังจะเก่าอยู่กกสะแบงตัวนี้ กกเสียกแล้วเจือดเจือดเจือดไปเป็นกกสะแบง นั่นแหละอารมณ์เก่าๆขึ้นมา ยากหลายงานสละอานี่ตกกะ มันขี้ทราย เทิงกันมากกับงานกกเปื่อยกกจิกโกนกับแก่ เทิงกันมากกับกก มาก สลักดำ มากยังบอก ยังกัน ไทยก็ขี้ไถลมก็ดำไปนำ ปล่อยนี่บ่ได้กลายเป็น ดินดาดเบิดเอ้ยจะมันพากันเฮ็ดยาก น่าขี้ทราย ปีนลงไปบ่ฮอดดินเล่น ไถและแวะไถตื้นๆลงไป สามสี่ นิ้ว พอแต่ดินทราย ไถ กูตาไผเล็กมากมันปืนลงไปได้เล็กๆลงไปดินโล่งขึ้นมา ชีวิตของ ผกผันของชนบท นี่มาเปลี่ยนเป็น ถมไปหมดถมหน้าไปหมดแล้วบัดนี้นี่ยุคเฮา ยุคเฮามันปรับใหม่ อันที่สิเฮ็ดหน้าเอาเข้า บัดนี้เฮามาเป็นหน้าบุญ ปุญญเขตังโลกัสสะกระบวนการเฮ็ดหน้าบุญก็คือ ตั้งสถานที่ตั้งเวทีคือสร้างวัด เฮาจึงเอามาเป็นวัดเสมอนี้ มองพ้นขามพ้นข้อที่ว่ากลายมาเป็น เดินวัดแล้ว มองเขานั่งอยู่นี่มันสิเป็น จุดที่เขานั่งอยู่นี่มันสิเป็นท่ม ท่มไร่ท่มงานนา อยากเฮ็ดงานนาขึ้นมาฮอด มันก็บ่ค่อยสิเป็นมรรคเป็นผล ก็ตรงไปไปหากกแดงกกนั่นก็งานนั้นก็บ่ค่อยได้มรรคได้ผลอยู่แล้วไปหาแจหัน แดนขั้นแดนกกให้ วนให้กุกุฏิเก่าหัน นั่นล่ะงานสุดท้าย ก็ใจเฮานี่ล่ะอยากเฮ็ดเฮ็ดไร่ก็บางทีก็สิท่วม เฮ็ดนาก็เขินโพดมันพอกระเทินจุดที่เฮาอยู่หม้องเฮานั่งอยู่เดี๋ยวนี้เป็นพอกระเทิน เฮ็ดนาก็บ่ไหวเฮ็ดไร่ก็บ่เหมาะ มันเลยกลายเป็น จุดกลางๆระหว่างไร่กับนา เพราะสมัยนั้นบ่ทันมีคูโบต้ามาดันมาปรับ ถ้ามีคูโบต้าเขาอยู่เอาตั้งปั่นกันแท้กันใหญ่ก็อยู่ได้หมดนี่บ่ทันได้มีสมัยนั้น ได้แห้งคนซื้อก็บ่ไหว จังได้ถางบ่ได้ จ่ายขึ้นไปทั้ง กัวมือนี่มองเซเว่นนี่ลงนี่ก็มีโพ่นเขานี่ก็มีโพ่นกกสมสาบ่ โพ่นท่าน โพ่นท่านก่อนจังให้ฮอดโพ่นกกสมสาหน่อย ขี่ล้อไปเฉียดเฉียดโพ่นท่านไปหั่น ตกสลวงไส้ออกจากนี่มาปั๊บก็ไม้คำเกียนขึ้นมากันเป็นกกศาสตร์กกนั่น แล้วต้นแดงหน่อย ต้นแดงหน่อยต้นแดงใหญ่ สองต้นต้นหนึ่งก็ตัดไปแล้วยังต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งอยู่เลาะโพ่นดูกมีโพ่นดูกโพ่นคอโพ่นทั้งหน้ามีตกดูกก่อน สู้มือนี่ก็ดับแนวไปหมดต้นดูกนี่ก็ได้ บ่ค่อยมีมีน้อยแล้วก็บ่เห็น นั่นแหละเลยมาปรับเปลี่ยนจากหน้าปลูกเขามาเป็นหน้าปลูกธรรม หน้าศีลหน้าธรรมหาเหตุอัตธรรมเอาสร้างอัตสร้างธรรมเป็นสถานที่เป็นวิธีให้คนมาปฏิบัติปฏิบัติ ทำกิจวัตร ทำกิจวัตรแต่ละมื้อแต่ละมื้อ บิณฑบาต กิจวัตรเรียกว่าปัดกวาดลานวัดก็เป็นกิจวัตร แต่ก่อนเฮามาสุมไฟดับไฟซื่อมันก็บ่เป็นกิจวัตรมันเป็นเรื่อง ได้เรื่องเสียแต่ซุมื้อนี้เฮาบ่มีเรื่องใดมีแต่เรื่องความเสียสละเหงื่อไหลไคลย้อยออกมาได้ความสะอาดสะอ้าน ของกวาดผ่านไปในขณะที่มันบ่ทันลมมาหลาย ลาดเรื่องเลื่อนเรื่องเดี๋ยวขึ้นทางหลังโอ้ย สะอาดสะอ้าน เจ้าของเห็นก็เลื่อมใสยินดีในสิ่งดีของหยาดเหงื่อแรงกายของเจ้าของแลกออกมาซึ่งความสะอาดสะอ้าน พวกโลกทิพย์เทพยดาเขามาเห็นเขาก็เกิดเลื่อมใสศรัทธา เขาค่อยอนุโมทนาบุญนำเฮาเพราะบ่อยู่ในวิสัยของเหตุ เขาบ่อยู่ในวิสัยเขาอยู่ในวิสัยของเฮา แต่เฮาปล่อยปละละเลยก็เลยบ่ได้สมบัติชิ้นนั้นกันผู้ใดบ่รู้จักบ่ให้ความสำคัญทอดธุระบ่เอา ก็เลยบ่มีธุระเลยบ่ได้ธุระเลยบ่ได้อาจลาอานิสงส์ แล้วเพิ่นว่ากิจวัตรศีลวัตร บำเพ็ญเป็นวัตรเป็นปกติ กิจวัตรก็เฮ็ดเป็นปกติ สมาธิวัตรปัญญาวัตรวิมุตติวัตรมันสิเป็นปกติเรื่อยๆจนกระทั่งกิเลสบ่ได้ช่องมารบ่ได้โอกาส พญามารความขี้เกียจขี้คร้านความมักมากทะเยอทะยานบ่ได้โอกาสมีแต่ความ เป็นอรรถเป็นธรรม ได้โอกาสได้ช่องก็เลยมีความ เป็นสมบัติมหาสมบัติครอบครองหัวใจ ในใจมีที่พึ่งเป็นสัน คำว่าสั่นก็ต้องไปดิ้นรนขวนขวายหาแลกเปลี่ยนด้วยความ อยากได้ใครดีแต่ก็บ่ถึกหม่องเจาะบ่ถึกหม่อง บ่มีผลปรากฏ ในลักษณะเบื้องย้อนเบื้องความเปลี่ยนไปเป็นมาของสถานที่เราอยู่ในโคกหนองพวง ตะกี้ตะก่อน ปางบุญมันก็บ่หลาย ปีหนึ่งปีหนึ่งมีบุญบ่กี่ครั้ง งั้นสิ่งที่มา มุ่งมาบังจังได้บ่มีเต็นท์ มีแต่ผาม ลำพิธีก็เฮ็ดซอยกันเฮ็ดเรียกว่าผาม อุปกรณ์ก็พี่แล้วได้มาจากโคกหนองพวงพี่ละ ต้นสาดน้อย ตัดไปเฮ็ด กะลำ ขึ้นโคกเอาล้อมแก้วต้นสาด ไป เป็นปลำ ย้อนขึ้นเบิ่ง บ่ได้ว่ากันบ้านใดอยู่ใกล้เอาผลประโยชน์จากโคกขึ้นมาเอา บ่ได้เอาไปค้าไปขายบ่ได้เอาไป ปูหยิบปูย่ำเอาไปแค่ทำกิจกรรม นั่นล่ะเรียกว่าเป็นประโยชน์ร่วมกัน ซุมื้อนี้บ่ได้เป็นอย่างเก่ามันบ่ได้มาตัด ริดรอนคืออย่างตะกี้เพราะมีเต็นท์มี ภาชนะมีแนวใช้ ก็ได้ร่วมกันเป็นกติกายกเว้น ตั้งกติกางดเว้นในสถานที่นี้ให้เกิดเป็นความร่มรื่น เป็นปลอดเป็นสถานที่ ส่วนรวมมา เอาประโยชน์จาก ทรัพยากรที่เกิดขึ้นมากก็เช่นพวก ผักนางอ่างหญ้าพวกเห็ดพวกหยัง ตามธรรมชาติผู้ใดขยันก็มาหาเอาบ่ได้มีผู้ใดมาเป็นเจ้าเป็นจอม เบิ่ง แต่ละอย่างแล้วล่องเรือที่เว้ามานี่ พยายาม ทำจิตให้นิ่งเลยอตีตารมณ์มันสิ หลั่งออกมาไหลออกมาเป็นข้อมูลที่เคยเห็น บางอย่างก็คือสัจธรรมบ่ได้จำแต่บ่ลืมมันเด่น แต่บางอย่างก็ พยายามจำได้ก็บ่อยู่มันบ่เด่น บางอย่างมันสะดุดมันก็แปลก เรื่องหยาบๆก็ตามเรื่องละเอียดก็ตามแต่มันสะดุดแล้วมันก็บ่ บ่ได้หลุดไปมันเด่น นอนอยู่หน้านี่ขึ้นไปทางโคก <coughs> นอนอยู่นี่ล่ะอยู่ หน้าที่ว่านี่เถียงหน้าเมืองว่านี่ สิขึ้นไปทางโคกไปหา ไต่นกไต่หนูไป <coughs> ขึ้นไปฮอดนี่ฮอด โพนคูน เรานี่หลังกุฏินี่ โพนคูน ไฟตอนนั้นก็เป็นไฟหยังสิเป็นไฟกระบองไฟหยังบ่รู้จักจำบ่ได้ดอก ไฟฉายมีไป อาจจะเป็นไฟฉายจั่งใดจำบ่ได้ ไปฮอดนี่เพิ่นโพนคูนมันก็มันก็เป็นพุ่มเป็นโพน อีนุ่นแก้วนะเต็มอยู่ ว้ายสะอ่อนหลายเนี่ยสิได้กินข้าว มันสะอ่อนแนะนำสะอ่อนกับบาป มันแหละว่ายินดีกับบาปก็ได้บาป บ่ได้คิดว่าเขากำลังโหยหิวกำลังกินเด้ สู่ใส่เลยล่ะว่าเจ้าของได้ ลงไปเอาคูถังใส่น้ำมา คูเอาโลดมันต่ำๆเนาะเพียงหัวเข่าเพียงเอวนี่ คูถังไปตรงไกลๆแล้วคูใส่คูใส่ อีนุ่นแก้วเหลี่ยมหยาบๆนะเลยบ่ได้ขึ้นโคกซ้ำมื้อนั้นดีใจหลายว่าเจ้าของได้อีนุ่นแล้ว ซ้ำนั่นก็ดีใจแล้วนะคนหากิน ได้เว้าเรื่อง ไอ้หมาน พญาหมานมาอยู่นำสมัยนั้น <coughs> มันหน้าทงนี้หน้าสาสางใหญ่สิยามนี้ตัวยามสาสางยามแล้วเขา แล้วเขาแล้วสาสาง เดือนธันวามกราเดือนกุมภาบ่ สางใหญ่ลงอยู่นี่ เขาก็ถมไปปิดนี่ ไม่หือยามมื้อนั้นสิสาสางมากก็หือขอบสางหือหยาเหหยัง เตรียมคันแท้เตรียมมัดกระปิบ คันแท้มัดกระปิบเรียบร้อยแล้วหาจังหวะหาหม่องล่องย่องโยนเบิ่งเออได้ที่เขาที่แล้ว มันเศร้าเดี๋ยวไม่กินข้าวซุ่มทั้งเทิงทั้งนี่ก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินข้าว ม่วนเด้คันว่าภาษาสั่งม่วนเลย ไปกินปลา ปลามันก็ลงไปในสางอยู่ในสาง ปลาห้ามหน้ามันก็หมดทางไป ตอนนานี่มากก็ลงไปอยู่สางร่วมกัน สาสางคนอื่น ขึ้นมากินข้าว ลงไปหมานวัดเอาเสียมไปน้ำในหาเทพองงูเอานั่น ก็สิน้อยเติบเขาไปตัวได้ปานนั้น ก็ลากแจ้เสียมตลาดตลาดลงไป นำกันแท้ลงไป ความเว้า ผู้ใหญ่เด็กน้อยมันเสียอะไร เอาเสียมไปนำในหาเทียบพองูนะ พ่อไปเห็นงูขดล้วนขวนอยู่แจแจทั้งกันมานี่ล่ะ แจสั่ง ก็จะฟ้ามาเอาเสียมนำไปตี เด็กน้อยก็ยืนฟังโอ้ยสะอ่อนหลายสะอ่อนแล้วเจ้าเก่งจังได้จังฮู้จักว่าสิพ้องูบ่นี่แม่ จังได้จังฮู้จักว่าสิพ้องูเอาเสียมไปนำในหาเทียบพ้องูเนี่ยความเว้ามันฝังอยู่ในใจนี่เป็นสัจธรรมว่าความ จำก็จริงอยู่มันความจำแต่มันคือความจริงจังได๋บ่บอกบ่ถูกบ่ได้จำก็บ่ได้ลืม มันเป็นลักษณะว่างึดเขาเจ้าเก่งว่าเขาเจ้าฮู้จักจังไดว่าสิพ้องูเอาเสียมไปนำแหน่เทียบพ้องูนะ เขาเจ้าก็นำเบิ่งเนาะเขาเจ้าหลอกเขาเจ้าตัวเนาะจังว่าพอตื่นเจ้าของตื่นเขาก็ฟ้าวมาเอาเสียมนำไปตีงู ที่แท้น่ะเขาขาไว้แล้วเอามาขดไว้ซื่อๆตัวเด็กน้อย เอ๊ะส่ำนั้นก็เสียอะไรเด็กน้อยนะ พ่อถ้าเอาถือกิเลสตัวมาเกิดมาตาย ก็สิว่าคือว่านี่ล่ะโอ้ยใจมันโง่เลยเนาะตัวเอาจังได๋ก็ได้สิว่ากิเลสเงินมันเป็นบุคคลมันสิหัวเราะเยาะเย้ยเฮา เยาะเย้ยถากถางไทเฮาว่าพวกซุ่มโง่ มันตัวจังไดก็ได้ ตัวว่าอนิจจังสุขังอัตตาเสียมัน ความเป็นจริงไม่แต่อนิจจังทุกขังอนัตตาความจริงปรากฏปานใดก็ยังบ่ยอมรับความจริงได้มันยังดื้อดื้อดื้อด้านเดือนทุลังอยู่นั่นแหละมันดื้อ นี่เขาตัวว่าเทียบของงูโอ้ยเสียหลาย เก่งหลายจังได๋ฮู้จักว่าสิพ้องูไอ้สวรรค์หลายใหญ่มาจังเคยคิดนำก้นโอ้ภาษาสำนั้นเนาะเด็กน้อยเอ้ย จักหยังเขาตัวสำนั้นก็เชื่อแล้ว ถ้าฉะนั้นมื้อนั้นก็บ่มี จำได้เด้อล่ะ เช้าไปกว่านั้นก็จำบ่ได้สายไปกว่านั้นก็จำบ่ได้จำได้แต่ตอนวาระจังซั่นล่ะ นี่พอชั่วโมงบ่เหตุการณ์หลังจากกลับขึ้นมาแล้วก็กลับลงไป ในระหว่างขึ้นมากินข้าวก็บ่มีหม้องจื่อซ้ำมันไปจื่อได้ตอนลงไปฮอดแถวกกเปื่อยกก สะตัวนั้น กกเปื่อยกกจิก เรื่องหันเงาก็แก่หูก็โกนก็แก่ นั่นนะ ก็ว่า ก่อนหลังเกิดบ่จื่อมันไปจื่อเอาตอนนั้นมันจุดเด่นอยู่ตอนนั้น นั่นแหละความเป็นอดีตอารมณ์อารมณ์ของอดีตมันคุขึ้นมาบุญขึ้นมา อันนี้แค่ว่า ว่าวมันอยู่นี่ถ้าเปิดว่าวทะลุทะลักไปอีก สิเห็นเป็นปุริชาติหนหลังว่าเป็น งัวเป็นควายเป็นนกหนูปูปีก เป็นได้หมด ในแต่ละภพแต่ละชาติอาหารการกินเป็นไดการรับนอนเป็นไดมันสิจื้อขึ้นมาได้แต่ละอย่างแต่ละอย่าง แต่ปุถุชนคนหยาบของเฮามันมีเครื่องกั้นน่ะคือวิบากมากั้นแล้วก็มิดซีรี ซ้ำแต่แล้วเกิดใหม่จื้อบ่ได้ซ้ำ เรื่องแต่ละเรื่องจำได้แน่จำบ่ได้แน่เอามาปะติดปะต่อกันเป็นอดีตารมณ์มันเป็นอดีตแต่ก็คือเคยเกิดเคยมีเคยเป็น แล้วก็จะมีสิเป็นจังซี่อีกตัวสัตว์โลกตัวมนุษย์โลกตัวไปจังซี่ล่ะ บ่อึดแต่ผู้มาเกิดจนล้นสิล้นโลกอยู่เวลานี้จึงได้ก่อวอดขาแกงกันแน่บ่ซั่นมันหลายโพด เป็นปัญหาสังคม เวลารับพรบ่
หนทางแห่งพุทธะคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้
ยังบ่